สวัสดีพ่อหนุ่มทำไร
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อะไรอ่ะ
ต่อยได้ใช่ไหม
ต่อยได้ครับต่อยได้
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
รีบวิ่งหน่อยการปูรีบวิ่งหน่อยการปูรีบวิ่งหน่อยเอ้า
วัดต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 ัดแอน
ยังไงให้ทันก่อน
โอ้คนเยอะมากขอยาแทรกกลางระหว่างเรา ขอยาแทรกกลางระหว่างเรา เอาเลยไล่เลยทุกคนไล่เลย
ขออนุญาตแทรกกลางระหว่างเรา
ขอยาแทรกกลางระหว่างเรา เออนั่นแหละเออจึงปังมากนะทุกคน
ซิกุนัสแซดที่ไหน
ชูกันแนสแซดบอยอ่ะขอยาแทรกกลางระหว่างเรา
รันไปเอตกิโย I give you if you know
I want the if you know how they live you Tokyo
You see me เด you see me
เป็นปีศาจหรือเป็นนักซิ่งครับงง
ขอยาแทรกกลางระหว่างเรานะ
I pick up my dog
Really too sexy
ดีมากค่ะ
เจิดลาย
อ๋อไม้ตอด ว้าย
เป็นไปได้บ้าดาบอกบังไปได้บ้าบัง
อัศวินเยอะมากขอยาแทรกกลางระหว่างเรา
Are you ready for this ซิมสระดีม
แทรกด้วย
จึงปังมากนะไล่ไล่เลย
การปูทำไรอ่ะการปูการปูทำไรอ่ะวิ่งดิการปูวิ่งดิ
วิ่งไม่ทัน
ไอเขียวยังจะตายแล้วนะ
อ้าว
เข้าดูจะชม
น่ายังไหวว่ะน้อง
โอ้โหปีศาจวิ่งไวเกิน
โอ้โหคนเยอะมากคนเยอะมากขอยาแทรกกลางระหว่างเรา
ไอเขียวเสียงฟังนะตอนนี้
ใครสลบแจ้งห้องตกแมปได้เลยนะคะสำหรับฝั่งนักเรียนนะคะ ฝั่งนักเรียนใครสลบแจ้งห้องตกแมป
ปีศาจมาต่อยกันหน่อยเร็วปีศาจ
ทันทีนะลูก
มอนเตอร์มาต่อยกันหน่อยเร็ว
ก็มาดิฮุกฮุก
เฮ้ยเดี๋ยว คุณคุณเทคนิคนะคะ พยายามไปจับทีละตัวก็ได้นะลูกแบ่งกลุ่มกันไปทีละสองตัวสามตัวก็ได้ไม่จำเป็นต้องไล่คนละตัวนะ เพราะว่าเรามีเยอะนะ อย่าลืมว่าฝั่งเรามีตั้งสี่สิบกว่าคนนะลูก ฝั่งเรามีตั้งสี่สิบกว่าคนนะ
เลือดสองหมื่นครับปีศาจ
เรารักดิสมารุด้วย
แมปนะ
I wanna if you know
เอาให้ตายเอาให้ตาย
โอ้โหวิ่งอย่างนี้
เตอร์มาเตอร์
แข่งโอลิมปิกไหมครับ
ปะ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 
หนีไปนอนอยู่
วิ่งวิ่งอย่างนี้ปีศาจไปแข่งโอลิมปิกเปล่า
เออถ้าเกิดมีให้ไฟอิงดัตแมนไปแข่งโอลิมปิก
โดนรู้
ไหมนะ
ล้ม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 
แทงน้ำโดนลูครับปีศาจลูมมอนเตอร์ลู
วิ่งเร็วกว่าเทพบิวอีก
เดลิอินโตเกียว
ตรงแทงน้ำปีศาจครับ ปีศาจอยู่เยอะเลย
ปีศาจปีศาจระวังระวัง
แทงน้ำด้านหลังครับ
น่าจะหมดละ
หนีเข้าหนีเข้าหนี
ขอโทษนะครับไฟงัดแมนหรือว่าเชนโบเขาวิ่งเร็วจัง
ฝั่งไหนไม่รู้ครับฝั่งนี้เทถูปูซานอัศวินเต็มร้อยพิกัด
พยายามพยายามกดไล่ให้มันโดนอ่าสีชมพูขึ้นบนหัวของปีศาจนะครับมอนสเตอร์นะ
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
โทษครับ
หนึ่งเลี้ยวตัวพอลูกขอยี่สิบตัวพอ
ดำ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 เป็นร้อยก็ไม่ไหว
ก็เราไม่มีน้ำยาสิ
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่กูยังอยู่
ยังอยู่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 
ยังอยู่ยังอยู่
มาเอามาเอามา
ยังอยู่ยังอยู่โอ้โหล้มล้มละเลนะนาเทดูปูซานวิ่งต่อ
ปีศาจตัวนี้มันแหวนยังเลย
มาก่อน
มามา
เขียวมานี่เขียวมานี่เขียวนี่เขียวไหนวะไม่มีเขียวไหนแล้วเกินเขียวไหนวะ
เททูเททู
โอ้โหเทดูปูซานเท
ต่อยเลยต่อยเลยอย่างนี้
จะล้ม
ต่อย
เป็นร้อย
ต่อย
สวยสวยสวย
ฮัลโหลเราโดนแซนด์วิชเราโดนแซนด์วิช
เราโดนแซนด์วิชเราโดนแซนด์วิช
โอ้ไม่นะ
เราโดนแซนด์วิชอย่างนี้ต้องแทรกกลางระหว่างเรา
สวยสวยไหม
ขออนุญาตย้อนกลับ
ขออนุญาตวิ่ง
ลงห้อง
ขออนุญาตวิ่งย้อนกลับ
ขออนุญาตวิ่ง
ใครสลบลงห้องตก
เดินชี้เลยเดินชี้เลยมาเดินชี้
ขออนุญาตไอโฟ
เติมมานาแป๊บ
มานี่ปีศาจมาต่อยกันดิ
ขออนุญาตใส่
ว้าได้ดีไปทางไหนต่อ
ขออนุญาตเอฟโฟขออนุญาตไล่
มาดิก็มาดิมาดิ
ล้มแล้วล้มแล้ว
นี่เพื่อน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 เราเพื่อนเรา
เพื่อนไปหามาสเตอร์
แม ปเลยลูก ลงห้องตกแมปเลย ลงห้องตกแมปเลย
อุ้ยเราล้มเป็นร้อยเราล้มเป็นร้อย
ไม่โดน
เออมานาบทมานาบท
ลงห้อง
หนีหนีหนีวิ่งวิ่งเทดูปูสานโอ้โหเขียวเขียววิ่งเขียววิ่ง
ปีศาจต่อย
เฮ้ยคนเดียวคนเดียวคนเดียว
ต่อยครับ
โอ้ล้ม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 
ไหนครับ
ล้มไม่ต้องซ้ำล้มต้องวิ่ง
ทำไมปีศาจตัวนี้
ไม่ต้องว่าอะไรอะ
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
ลงห้อง ตกแมปนะคะ ใครสลบใคร เอ่อสลบเลยตกแมปลงห้องตกแมปนะลูก
ต่อยครับ
มาเตอร์รอดึงอยู่นะ
ช่วยด้วยครับโดน
เร็ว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 เหลือเวลาสิบนาที
เดี๋ยวดูกูตามจังหวะนี้ขออนุญาตแทรกกลางระหว่างเรา ขออนุญาตแทรกกลางระหว่างเรา เขียวหายไอ้เขียวไปไหน
อุ้ยใจเย็น
ล้มแล้วล้มแล้วล้ม
แล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
ซ้ำอีกซ้ำอีก
ล้ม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 
เอาหน่อยเอาหน่อยทีมเวิร์กเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เอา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 ตาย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 
ตายเก่งมากครับ
ขออนุญาตนั่งสมาธิ
สาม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 
โอ๊ยโอ๊ย
แล้วซ้ำเลยซ้ำเลย
ซ้ำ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 
สาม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 ล้ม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 
สวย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 
อัศวินล้มอัศวินล้มไปแล้วจู
เต็มเลยเต็มเลยเพื่อน
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวดูกูตานเดี๋ยวดูกูตาน
สามสามสาม
มาดาหมดแล้วเหรอ
ถอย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 เจ็บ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 
ไม่มีปัญหา
ล้มล้มซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
เหลือเวลาสิบนาที
อย่าไล่ อย่าไล่ไปเอาไม่ดี มาละ
monster mana หมดแล้ว
ล้มล้มล้ม
monster mana หมดแล้ว
ขออนุญาตแทรก
ข้างในใกล้หมด
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วสาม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 ตายตายตาย
ไปนั่งสมาธิด้วยดิ ว้าว
ล้มอีกรอบล้มอีกรอบ
สาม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 
มอนเตอร์เอาสวินไป
เฮ้ย กินอะไรอะนั่งด้วยดิ
นั่งได้ดีนั่งได้ดีนั่งได้ดีอะไรกันอะอะไรกันอะ
ล้ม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 ตาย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 
<laughs>
ปีศาจตัวเมื่อกี้ไปไหน
เจดูปูซานเจดูปูซาน
ปีศาจ
ตายตายอะไรนะครับ
แงแง
นี่ทำไมปีศาจเยอะจังวะ
ล้ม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 
แตกสิบแตกสิบ
ได้สักตัวปะเหี้ย
ล้ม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 
ทืบไงแล้วก็เจ็บกระทืบไง
ล้มแล้วอย่าซ้ำครับ
ถอยทับถอยทับ
เปิดหน้าไปทีนึงปีศาจมันตอนนี้ตอนไปฟาร์มไม่เห็น
ขออนุญาตแทรกกลางระหว่างเรา
เปิดหน้าไปทีนึงไป
ปีศาจมีตั้งเยอะ มาเตอร์ขอยี่สิบตัวเยอะไปไหมเนี่ย
เยอะมากมาเตอร์เก็บไม่ได้หรอก
เยอะเหรอ เยอะเหรอ
เยอะมาก
เยอะเหรอ
ช่วยด้วย
อีเขียววิ่งไม่หยุดเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
น้ำยาไวกว่าเวทอีกครับ
ขอโทษ
สู้ๆลูกเด็กๆสู้
มาสเตอร์ไอตัวนี้ตัวอะไรครับเนี่ย
ๆไปดัตแมนไง สู้ๆสู้ๆเหลืออีก เหลืออีกกี่นาทีแล้วเนี่ย 47 แล้ว
มาเตอร์อยู่ไหนครับ มาเตอร์อยู่ไหนครับ อยู่นี่เล่นอยู่ไหน
วางเพื่อนเลยวางเพื่อนเลย
ฝากด้วยนะครับ
โอ้ยโอ้ยใจเย็นค่ะ
ตัดแล้วเหรอ
ไม่นับไม่นับไปคนเดียวที่เป็นมีปีกนะลูกนับแค่ปีศาจไปดัตแมนนะ
ต่อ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 
เอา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 ตัวหลุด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 
ล้ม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 
ไฟดัตแมนเป็นฝูงเลย
แหมแหม
I want the Eve you know how
ดักหน้าเร็วดักหน้าเร็วดักหน้าเร็วไฟดัตแมนเป็นฝูงเลย
เข้ากลาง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 ฟรีนะแม่เข้ากลางเข้ากลาง
เข้ากลาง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 แล้วลูกเขาเข้ากลางแล้ว
มีคนลงมีคนลงมีคนลง
ที่สูงเลย
สาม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 อีกสามอีก
สลบสลบแล้วพอพอพอ
ไปเข้ามาดิคน
มีคนลงมีคนลงอีกแล้วมีคนลงอีกแล้ว
ลุมเร็วลุมลุม
มีคนลงมีคนลุกอยู่มีคนลุกอยู่สวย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 ตายตายตายสวยครับสวยครับล้มแล้ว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 
ตามเลยตามเลยตามเลย
ระวังระวังปีศาจเราลองไล่โดนกันเองเลยจริงนักเรียนมานักเรียนมานักเรียนมา
เต็มเลย
นักเรียนมานักเรียนมานักเรียนมา
ถอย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 
อะไรอะอะไรอะ
อะไรอะทำไมเป็นทีโอมาหนู
เฮ้ยฮัลโหลเบโต
ไม่เดียวเฉยเลย
เป็นทีโอ
ตายเลย
เป็นทีโอ
ตรงนี้ออกไม่ได้ตรงนี้ออกไม่ได้เดี๋ยว
ออกไม่ได้
แล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เป็นทีโอมาไง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เพื่อนเพื่อน
โอเคโอเค
เฮียเจอต่อเจอต่อเจอต่อกลับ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 
เจอต่อเจอต่อ
เจอตัวเจอตัว
ซ้ำได้ซ้ำซ้ำได้ซ้ำซ้ำได้ซ้ำเออเออเออ
ซ้ำเพื่อนซ้ำเพื่อนซ้ำหน่อยเพื่อน
ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่
ล้ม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 
สวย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 
ขอบคุณค่ะ
ตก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 ไอ้วันนะอีฟยูหนูไปเพื่อนไป
เฮ้ยปีศาจลงมาแบบปีศาจปีศาจ
พี่ซอย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ผิดตามเอาเอาถือผิดนี่หว่า
ซอยซอยกับกับกับ
ลงล่างเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเวลาสี่นาทีลูก เห็นปีศาจตัวไหนล้มจัดการเลย
ปีศาจเราปีศาจ
ล้มล้ม
ร้อยลบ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 
เออ
ไอ้วันนะอีฟยูโน
โตเกียวซ้ำซ้ำซ้ำ
ไม่ต้องใช้แอร์ฟอร์มันจะโดนเพื่อน เพราะว่าไอ้ monster มันไม่ลง
หน่อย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 อย่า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 ซ้ำซ้ำไปเลยตายตายตายเออเออสวยสวยสวย
ล้ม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 
ลบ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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไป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 
เหลือเวลาสี่นาทีนะคะเด็กๆสี่นาทีปีศาจอยู่ไหน
นาทียื้อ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 
ถือไว้ monster ทั้งหลาย
ระวังโดนอุกกาบาตนะแค่นั้นแหละใครใครวิ่งอ่ะเออระวังโดนอุกกาบาตวิ่งหนีวิ่งหนีก่อนวิ่ง
ประตูประตูประตู
นี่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 ไปไป
ซอยคอยแน่คอยอยู่คนเดียวนี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
ฮัลโหลซอยคอยแน่โอ้ยเจอต่อกูเจอต่อโอ้ยโอ้ยกูว่าคุณคุณละอันนี้
เฮ้ยตาย
เออมาดิมาดิแล้วสวน
สวัสดีครับ
แล้วก็แตกสวน มาดิ มาดิ
ใจเย็นค่ะใจเย็น
ไปลงไปลงก่อนไปลงก่อนสปลาสปลา
เดี๋ยวเอกเอง เอกเอง
วิ่งแทรกมาวิ่งแทรกมาดัตแมนวิ่ง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วดันแมนวิ่งอยู่ดันแมนวิ่งอยู่ดันแมนวิ่งอยู่
สองนาทีอีกสองนาที
เร็ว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 
อย่าลืมให้เพื่อนลงห้องตก map
แอร์ฟอร์ไม่มีประโยชน์สำหรับมอนสตาร์
บัตเตอร์ค่ะหนูจะตายเพราะ
ทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะโอเค
อย่าได้แอร์ฟอร์จ้าเพราะราชายบอลบอลก็ไม่ลมจ้า
คือเขาจะมากันแล้วนะฮัลโหล
เพื่อนลมแทน จ้า
เขาจะมากันแล้ว
เฮ้ยอย่าอยู่กันเป็นกระจุกเดี๋ยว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 อุกกาบาตมาเดี๋ยวอุกกาบาตมา
ไล่แอร์โฟไม่โดนมอนจ้าโดนแต่เพื่อนจ้า
มาแล้วมาแล้ว
จ้าไม่ต้องไล่จ้า
จ้าไม่ต้องไล่นะจ้าไล่ไง monster ก็ไม่มีรอยล้มจ้า
ไปเหอะ
มอนสเตอร์มันไม่ล้มแต่มันจะแต่แต่มันจะเริ่มลดนะ
ได้แค่รถจ้า
เฮ้ยข้างหน้านั่นข้างหน้านั่น
อาจจะไม่ทันแล้วเพื่อนเจอต่อ
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย ติดก็ตามค่ายทันสิ
ไปรุ่นลำกันครับดิฟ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 อ่ะหลุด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 อ่ะทำไรอ่ะ
โอเคเหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะเด็กๆเหลืออีกหนึ่งนาทีนะ
มอนเตอร์ชิลจังไปถ่ายรูปด้วย
ไหนอ่ะไปถ่ายตรงไหนกันนะเพื่อนเพื่อนถ่ายด้วย
มาเหอะตามมาเลย
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้านะคะ เด็กๆหมดเวลาแล้วป่ะ
ไปป้าเอา
เกมไม่จบ
มาเตอร์ครับมีมีคนยังสลบอยู่ครับมาเตอร์
ได้ค่ะสักครู่หนึ่งนะ ลงห้องตก map ให้มาสเตอร์หน่อยครับ ใครสลบอยู่บอกเพื่อนหน่อยนะ เจอเจอกันข้างหน้าเลยลูกไปตั้งแถวนะ ไปตั้งแถวข้างหน้าเลย ตั้งแถวรอกันข้างหน้าเลยนะคะ ใครที่เพื่อนสลบอุ้มเพื่อนไปได้นะลูก
เอาไหมอืม
โอเค
นักวิ่งนักวิ่ง
โอ้ทำไมไม่รอเราเลย
ปะปะปะเดี๋ยวอุ้มวิ่งเดี๋ยวอุ้มวิ่งไปโอลิมปิก มันออกทางไหนอ่ะนะ
ตรงไปครับตรงไป
อ่าโอเค อันนี้เพื่อนสลบหรือว่าอะไรเนี่ย หรือนอนเฉยๆ อ่าโอเค เดี๋ยวเราแยกแยกฝั่งเหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวแยกฝั่งเหมือนเดิมเลยนะ monster แยกแถวเป็นเจ็ดแถวละเจ็ดเหมือนเดิมเลย แยกตามหน่วยเออแยกตามหน่วยครับครับว่าไงลูก
หาทางออกไม่เจอครับ
อ๋อ
ใครหาทางออกไม่เจอ
โอเคแป๊บนึงนะ อยู่ฝั่ง monster เลยลูก โอเคสุดท้ายแยกกันนะ เพราะว่าเดี๋ยว master จะขอ item คืนลูก แปลงร่างคืนเลยก็ได้นะ แปลงร่างคืนเลย แปลงร่างคืนเลยอะแปลงร่างคืนโอเค
มีใครยังไม่ได้ออกมาอีกไหม
มีใครแปลงร่างคืนไม่ได้บอก บอก master นะคะ
master แปลงร่าง
ใครแปลงร่างคืนไม่ได้
แปลงร่างคืนไม่ได้ค่ะ
จนได้ครับบอลลูนตีกัน
สลับใช้อีกหนึ่งทีนะลูก
โอ้โห โคตรสนุกเลย
โคตรแวนเลย
ทำไมที่รักไม่ช่วยเราเลย
สลับใช้อีกหนึ่ง
ทำไมหน้าหนูแก่
นะคะ
แอบแอบตั้งแต่เข้าไปไม่ได้ทำอะไรเลย
แอบซะส่วนใหญ่
กดแปลงร่างใหม่ดิ
แปลงแล้ว
ผู้หญิงผู้หญิงแปลงคืนไม่ได้ค่ะแจ้งแจ้งเอ่อ
ได้ค่ะ แจ้งแจ้งแจ้ง master เลยเรียกเลย อ่ะเดี๋ยวฝั่งฝั่งนี้หนูขยับขยับไปหน่อยลูกขยับไปนิดนึงขยับให้ master นิดนึงมันชิดกับเพื่อนไปหน่อย ชิดกับ monster ไปหน่อยเหยียบถอยหลังไปนิดนึงลูก
สำหรับ monster monster คนไหนที่อ่าแปลงร่างกลับไม่ได้ให้มาอยู่ข้างหลังหน่อย
เราเหรอ
ถ้วยอะยืนข้างหลังถ้วยหน่อย
หนึ่งศูนย์เก้าครับ
อันนี้แปลงร่างกลับได้ไหมลูก
ใครที่แปลงร่างกลับไม่ได้
สลับใช้อีกหนึ่งรอบนะ
เราเราใส่ชุดไหม
ใส่ดีใส่
จ่ายเรียบร้อย เอาแค่นี้พอนะเทพแปลงร่างกลับพอนะ
monster ทุกคนนะคะ เอาเดี๋ยวเอา item monster มาไว้ที่เพื่อนข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ
ไอ้ก๊อตเจอกระเป๋าแล้วครับ
โอเค